สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตวิดีโอบ้านค่ะ งานของเราก็มีความคืบหน้าไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เนาะ คือว่าล่ะค่ะ ตามอันช่างเนาะ บ่ได้ขึ้นที่เฮา ได้ขึ้นที่ช่างเด้อค่ะ เฮ็ดงาน เอามาเบิ่งรอบนี้ว่ามันสิแล้วบ่เด้อ บ้านข่อย <laughs> เปลี่ยนช่างคนที่ 88 โอ้ ปวดหัวอีหลีว่าเรื่องช่างเนาะ แต่ว่ารอบนี้มาเบิ่งอยู่มันคงคือสิแล้วบ่แล้วบ่รู้เนาะ มันว่าเพิ่นเนี่ย แต่ว่าก็ได้ช่างใหม่มาอีกใหม่แล้ว คนที่ 88 <laughs> บ่แล้ว โอ้ย งึดหลายว่ะ เนาะ เอามาเบิ่งรอบนี้ว่ามันสิแล้วบ่แล้ว อันนี้ก็คือบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็ใส่อันราวสแตนเลสเรียบร้อยแล้วเด้ อันนี้ก็บริเวณหลังบ้านเนาะค่ะ ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วเนาะค่ะ เบิ่งภาพรวมด้านนอกเนาะ บริเวณด้านนอกตัวบ้านนี่ถือว่าสมบูรณ์เนาะ เกือบสมบูรณ์แล้วล่ะเนาะ ก็อันนี้ก็คือบริเวณหลังบ้านก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็ชั้นสอง ชั้นสองก็เก็บสีเก็บหยังเรียบร้อยแล้วเด้ อันนี้ก็คือชั้นสอง โอมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงรับแขก แล้วก็สองระเบียงนะคะ สำหรับชั้นสองเนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นห้องน้ำเนาะค่ะ อันนี้ห้องน้ำโอก็สิประมาณนี้ ห้องน้ำนี่ก็บ่ถือว่าน้อย บ่ถือว่าใหญ่ พอดีเนาะค่ะ สำหรับชั้นสองเนาะ ห้องน้ำส้มโอนี่สิบ่ได้อยู่ในโตห้องเด้ ในห้อง ห้องน้ำในโตบ่มีเนาะ มันสิเป็นห้องน้ำรวมเนาะ สำหรับชั้นสอง ก็สิเป็นอยู่นอกจากห้องนอนจั่งซี้นะค่ะ ก็สิเป็นห้องน้ำรวมสำหรับชั้นสองจั่งซี้นะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ สำหรับในห้องน้ำ ปูพื้นปูหยังเรียบร้อย มีน้ำมีหยังเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะ มีความสว่างไสวเนาะ พวกแดด พวกแสงสว่างเข้าถึงเนาะ บ่มืด บ่อึบทึบว่าซั่นเถาะ บ้านส้มโอนี่สิเป็นแบบโล่งโปร่ง แสงแดดแสงหยังเข้าได้ทุกห้องจั่งซี้นะค่ะ ส้มโอมักสไตล์แบบนั้น อันนี้ก็คือเคาน์เตอร์บาร์สำหรับชั้นสอง ไว้ถ้าชงกาแฟ ล้างแก้วกาแฟอิหยังจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็ใส่พวกอันเครื่องดื่ม ใส่เบียร์ ใส่น้ำ ใส่นม ใส่อิหยังก็แล้วแต่ มีตู้เย็นน้อยพร้อมเนาะ <laughs> เฮ็ดคล้ายๆกับโรงแรมอะนะค่ะ เคาน์เตอร์บาร์ชั้นสอง ก็ไว้แต่ใส่เครื่องดื่มเครื่องหยังก็แล้วแต่จั่งซี้นะค่ะ ตรงซิงค์ล้างจานนี่ก็มีหม่องล้างแก้วกาแฟแก้วไวน์หยังก็ว่าไป อันนี้ก็คืออ้ายแฟรงค์ลาวก็ ลาวก็คือไอเดียของลาวเองเนาะ ลาวก็ออกแบบของลาวเอง ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ชั้นสองส้มโอถือว่าเก็บงานแล้วเด้ค่ะ อันนี้เก็บงานเก็บสีเก็บหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ เหลือแต่แค่ทำความสะอาดรอบสุดท้าย ให้เพิ่นเก็บสีเก็บหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับชั้นสองเนาะ บัดสุดท้ายแท้ๆ จั่งค่อยสิให้เพิ่นทำความสะอาดบ้านให้ รอบสุดท้ายเนาะค่ะ ต้องรอช่างกระเบื้อง เพิ่นปูกระเบื้องเสร็จก่อน มันยังพอได้แล้วจั่งซี้นะ ก็สิประมาณหลังสงกรานต์พอดี หลังสงกรานต์แล้วเนาะค่ะ แล้วก็สิเป็นเคาน์เตอร์ห้องครัวที่งานที่เหลือ อันนี้เพิ่นก็มาเก็บสีเก็บหยังให้เราเนาะค่ะ ช่องไฟช่องหยัง อันนี้ก็สิเป็นห้องนอนชั้นสอง ห้องน้อยเนาะ น่าสิเป็นห้องน้อยบ่วะ นี่ล่ะค่ะ ตรงนี้น่าสิเป็นห้องน้อยเนาะ เพราะว่าชั้นสองส้มโอมีสองห้องนอนเด้อค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้อยสำหรับไว้ถ้าให้ลูกเนาะ ผู้ใดอยากขึ้นมานอนชั้นสองก็ขึ้นมานอนได้ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือบริเวณห้องโถงด้านนอกออกจากห้องนอนเนาะค่ะ ตรงนี้ก็คือห้องนอนห้องใหญ่ชั้นสองนะคะ ก็สิเป็นห้องนอนของส้มโอกับอ้ายแฟรงค์เนาะ ก็สิห้องใหญ่กว่าอีกห้องหนึ่งเนาะค่ะ <coughs> แต่ละห้องนอนก็มีหน้าระเบียงเนาะค่ะ ด้านหน้าก็มีระเบียงไว้แต่ชมวิวชมหยังจั่งซี้ ด้านฝั่งทางด้านหลังทางพุ้นก็มีระเบียงคือกันเนาะค่ะ ก็มีสองระเบียงหน้าหลังเนาะ ไว้แต่ชมวิวชมหยังยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ว่าไป <laughs> อันนี้ช่างก็มาใส่ราวสแตนเลสให้เนาะค่ะ ราวสแตนเลสบ้านอ้ายแฟรงค์ก็คือแบบสไตล์แบบง่ายๆ สบายๆ บ่หรูหรา บ่หวือหวาอิหยังมากมายเนาะค่ะ สไตล์ฝรั่งมันสิเป็นประมาณแบบนี้ เพราะว่าเขาบ่เฮ็ดคือสไตล์คนไทยเด้ สไตล์คนไทยนี่มีลูกเล่นสวยงามแม่นบ่ เยอะแยะจั่งซี้นะ แต่ว่าฝรั่งนี่เรียบๆ ค่ะ เรียบเท่าใดได้เท่าใดแฮ่งดี <laughs> เนาะ อันนี้ก็คือราวระเบียงชั้นสองก็สิมีกระจกนำนิดหน่อยเนาะ เพื่อบ่ให้แบบว่าบ่ให้มันน่าเบื่อจนเกินไปจั่งซี้นะค่ะ ก็มีแบบลูกเล่นแหน่หน่อยหนึ่งจั่งซี้นะ ก็สิใส่กระจก ราวกันตกนำหน่อยหนึ่งประมาณนั้นเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ตรงผนังปูนเล็กๆ นี่ก็คือผนังกั้นหลังทีวีเนาะค่ะ อ้ายแฟรงค์ลาวเฮ็ดไว้สำหรับห้องรับแขกนั่งชมทีวี นั่งโซฟา จิบไวน์จิบเบียร์ กินหยังก็ว่าไปจั่งซี้นะ สำหรับชั้นสองแบบขึ้นมาพักผ่อนสำหรับเจ้าของได้ อยากอยู่เงียบๆ อิหยังจั่งซี้ก็สามารถนั่งอยู่ชั้นสองได้จั่งซี้นะคะ บ่อยากวุ่นวายกับผู้ใดก็มานั่งอยู่ห้องรับแขกชั้นสองจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้นะ ชั้นล่างก็มีห้องโถงรับแขกอีกคือกันค่ะ แต่ว่ามันก็จะห้องใหญ่กว่าชั้นสองเนาะ อันนี้ช่างก็มาเจียเก็บงานให้ เพิ่นมาใส่ราวสแตนเลส เพิ่นก็เก็บงานให้เนาะค่ะ ขัดเจีย หม่องใดมันบ่เรียบร้อย เพิ่นก็เฮ็ดสวยงามเนาะค่ะ เฮ็ดบ่สวยงามข้อยก็บ่เอาเด้ จ่ายเงินทั้งทีแม่นบ่ <laughs> เจ้าต้องเก็บงานให้ข้อยแบบเรียบร้อยเด้ ช่างว่าติเนาะ แต่ว่าส้มโอยังบ่ทันได้เห็น อ้ายแฟรงค์ก็ยังบ่ทันได้เห็นเนาะค่ะ ต้องกลับบ้านเดือนสิงหานี่ก็น่าจะเห็นเนาะ กลับบ้านเดือนสิงหานี่ก็คือแบบบ้านสะอาด สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามเสร็จหมดจดแล้ว ก็คือเตรียมนิมนต์พระมาขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญตักบาตร ถวายอาหารเช้านำกันจั่งซี้นะค่ะ ก็สิทำบุญบ้าน ขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ เดือนสิงหา โอ้ ใช้เวลาโดนอีหลีค่ะ เพราะว่ามันก็บ้านหลังใหญ่เนาะค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาแหน่ เฮ็ดก่อสร้างเนาะ 2 ปีครึ่ง <laughs> 2 ปีครึ่งแล้วค่ะ บ้านหลังนี้จบภายใน 2 ปีครึ่งเนาะ เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นี่คือเงินจากกระเป๋าอ้ายแฟรงค์เองทั้งหมดเลยเนาะค่ะ บ่ได้เอาเงินมาจากไสมาเฮ็ดเนาะ ถ้าว่าสิไปเอาเงินมาจากธนาคารมาเฮ็ดเนี่ย คือบ่มีปัญญาใช้เขาว่าซั่นเถาะ เพราะว่าดอกมันแพง บ่คือบ้านเฮาเนาะ ช่างสีเพิ่นก็มาเก็บงานชั้นล่างให้เนาะค่ะ ก็เริ่มทาสีทาหยัง เก็บงาน เก็บหยังให้เนาะ เก็บรอยแตกรอยร้าว รอยรูมดรูหยังจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็มาหยังก็ มาเก็บงานเนาะ เก็บงานแล้วก็ยาแนวยาหยังเสร็จแล้วก็ขัด ขัดเสร็จแล้วเพิ่นก็ทาสีให้เนาะค่ะ ชั้นล่าง อีพ่อก็ว่าฝีมือช่างก็โอเคอยู่ ว่าซั่นว่า ช่างสี แต่ตอนนี้เพิ่นหยุดงานไว้ก่อน เพราะว่าเพิ่นให้ช่างกระเบื้องเดินงานก่อน ว่าซั่น เพิ่นว่า คันเฮ็ดพร้อมกันมันบ่ได้ มันก็ยังสกปรกคือเก่า ว่าซั่นว่า ก็ต้องเฮ็ดไปทีละขั้นตอน เนาะค่ะ คำว่าช่างนี่มันก็หายากอยู่เด้ค่ะ ซาวหาเนาะ เฮาก็บ่รู้ล่ะว่าช่างอันใดฝีมือดี <laughs> ฝีมือบ่ดี เฮาก็เอามาลองงานซะก่อนแม่นบ่ ถ้าให้แก้งานสองสามรอบมันบ่ได้ก็คือให้หยุดละค่ะ เพราะว่ามันบ่แม่น มันฝีมือบ่ถึงซี้เนาะ บ้านหลังระดับนี้สิ งานออกมาก็เป็นตาอยากอายเด้ คันมันบ่งามแม่นบ่ ผู้ใดมาเห็นเขาก็หัวเด้แม่นบ่ โอ้ย เจ้าได้ช่างมาแต่ไสบ่สิว่าเด้แม่นบ่ล่ะ บ่ได้เด้ ข้อยคัดเกณฑ์ช่างเด้ค่ะ <laughs> เนาะ อันนั้น บ่เป็นแท้ละบ้านร้างอะ แม่ป้าเจ้ามาเห็นไปเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วเด้ บ่ลำบ่ล้อแล้วเด้แม่ป้า <laughs> แม่ป้าข้างบ้าน เพิ่นว่า อันนั้น เห็นสร้างบ้านหลังใหญ่ๆ บ่เห็นว่าสิอยู่นำกันได้จักคน ว่าซั่นว่า เป็นบ้านฮ้างเฮ็ดกลางยางอยู่นั่น <laughs> สร้างเฮ็ดหยังหลังใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้ ว่าซั่นว่า คือบ่สร้างหลังน้อยๆ แต่พออยู่หั้น เพิ่นว่า โอ้ย แม่ป้า คันข้อยมีโอกาสข้อยก็อยากมีคือเขา บ้านหลังใหญ่น่ะ บ้านหลังน้อยข้อยอยู่มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่แล้ว ข้อยอยากได้บ้านหลังใหญ่ คันข้อยมีโอกาสข้อยก็อยากอยู่คือกันเนาะ คันแม่ป้าอยากอยู่คือกันล่ะ คันมีโอกาสก็ได้ อย่ามาสกัดดาวรุ่งกันคักหลายว่าติ เพิ่นว่า ตายไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ดอก บ้านหลังใหญ่น่ะ สิไปอยากมีหยังกะด้อกะเดี้ย เพิ่นว่า โอ้ แม่ป้าเอ๋ย ตอนนี้ฉันยังบ่ทันได้ตาย ตอนนี้ฉันยังบ่ทันได้ตาย ฉันก็อยากมีล่ะเนาะ บ้านหลังใหญ่เนาะ บัดอันนั้น บัดเจ้าของยังบ่ทันได้ตาย เจ้าของคือจั่งเป็นหาเกี่ยวข้าวรับจ้างตัดอ้อยอยู่ซั่นน่ะหา <laughs> บัดเจ้าของยังบืนน่ะเด้ บ่ทันได้ตาย หาเฮ็ดหยังซั่นน่ะ หาเงินน่ะแม่นบ่ คือว่าหั่นล่ะเนาะ ก็ใจอันหยังก็เอิ้นว่าหยัง มุมไผมุมมันคือว่าหั่นล่ะ <laughs> บัดเจ้าของยังบ่ทันได้ตายยังบืนหากินบ่ล่ะ ข้อยบ่ได้ตาย ข้อยอยากมี ข้อยก็สิมีล่ะ คันมีโอกาสแม่นบ่ล่ะ บ้านหลังใหญ่ก็ได้ เพิ่นว่า ตายไปแล้วเอาไปนำบ่ได้ สิหาไปหยังกะด้อกะเดี้ย ว่าซั่นว่า บัดเจ้าของยังบ่ได้ตาย เจ้าของยังคือหาซั่นน่ะแม่ป้า ไปละจ้า ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ไปแล้ว